สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกับวิธีการเปลี่ยนภาษาของเกม Hearthstone กันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นำเสนอเพิ่มเติมก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนให้เสียงกับเทคในเกมเนี่ยมันเป็นคนละภาษากันนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหากับผู้เล่นเก่าๆมากนะ เพราะเขาบอกว่าไม่ค่อยชอบเทคภาษาไทยเท่าไหร่มันมีปัญหานู่นนี่มั่งแปลผิดบ้าง หรือไม่ก็ตัวเล็กไปอะไรประมาณนี้เราอยากใช้เทคอังกฤษ แต่ว่าอยากได้เสียงพากย์ไทย ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับ ซึ่งเราจะมาดูวิธีการกันดีกว่า เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยขออธิบายถึงวิธีการเปลี่ยนภาษาในเกมก่อนก็แล้วกัน การเปลี่ยนภาษาในเกมเนี่ยก็เปิด Battle dot net ขึ้นมากดตรง Option กดตรง Game Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ จากถ้าหากลง client ใหม่เนี่ยปกติแล้วจะเป็น English ยู เอส นะ แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเลือกภาษาไทยได้อ่าอย่างนี้นะครับ กดโอเค กด Done เนี่ย แล้วก็มันจะทำการดาวน์โหลดภาษาให้ก็รอให้มันทำให้เสร็จเรียบร้อยก็รอไปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าเกมเนี่ยเราก็จะได้เทคภาษาไทยแล้วก็พากย์ไทยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าเกมให้ดูกันก็รอแป๊บหนึ่งอันนี้คือเป็น client ที่ผมโหลดมาใหม่สดๆเลย เพื่อจะทำทุกขั้นตอนให้ดูกันนะ ง่ายๆ เอออันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งอันนี้มันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับที่ได้บอกไปแป๊บเดียวครับ แล้วก็หน้านี้นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ Whisper of the Old God นะครับ เป็นแอปพลิเคชันใหม่นะที่กำลังจะมาเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดูเลยแล้วกันว่าเสียงพากย์ไทยกับเทคภาษาไทยภายในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ให้ดูก่อน ซึ่งผมว่าเสียงพากย์ไทยเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยแหละผมค่อนข้างชอบเลยนะ
พร้อมจะออกผจญภัยแล้วหรือยัง
นี่อย่างที่เห็นครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูภาษาไทยนิดนึง test ง่ายที่สุดก็คือดูตรงนี้นะครับภาษา
ถ้าพร้อมแล้ว
ไทย
ลุยกันเลย
โปรดนำทางให้ที
ครับ
แผนการของข้าเริ่มขึ้น
อย่างที่เห็นไปแล้วแล้วก็มี text การ์ดคือมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบางอันเนี่ย อย่างความสามารถพวก Battle Cry Death Letter เนี่ย มันจะเสียงสุดท้ายอย่างเงี้ยมันเป็นความสามารถเมื่อแสดงตอนตายประมาณเนี้ยคือคนที่เขาเล่นภาษาอังกฤษมาก่อนเนี่ยอาจจะลำบากนะครับในการแปลอย่างคำรามสู้ศึกก็คือ Battle Cry อะไรประมาณเนี้ยนะทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าบางคนเนี่ยเขาอยากได้เสียงพากย์ไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าอยากให้ text craft เป็นอังกฤษได้ไหมซึ่งตามปกติแล้วมันทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำให้ดูกันนะเดี๋ยวเราเริ่มจากว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เข้าไปที่ข่าวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมแปะไว้นะแล้วก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือดาวน์โหลด HexEdit นะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขไฟล์อยู่ข้างในนะก็ดาวน์โหลดมา แล้วก็ติดตั้งลงเครื่องครับไปทีละขั้นตอนแล้วกันพอได้ไฟล์มาแล้วก็ ให้ทำการติดตั้งไฟล์ลงไปในเครื่องนะครับ สำหรับวิธีการ Hex Editor เนี่ยอาจจะข้ามไปเลยก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะแจกไฟล์ที่ได้รับการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วให้ เพื่อว่าบางคนเนี่ยได้ไม่ต้องมานั่ง edit เอง เพราะว่าการ edit เนี่ยบางที edit ผิดทำให้ตัวเกมรันไม่ได้ด้วยนะครับ ก็อยากจะขอเตือนไว้ก่อนนิดนึง อ่า โอเค ทีนี้เนี่ยพอลงโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ วิธีการแก้เนี่ย อย่างในตัวอย่างเนี่ยผมจะ เริ่มขั้นตอนแรกก็คือต้องการพากย์ไทย แต่ว่าเป็นเทคอังกฤษ นะครับ ส่วนเสียงพากย์เนี่ยมันจะติดมากับ ภาษาที่เราเลือกนะ ว่าสมมติอยากได้พากย์ไทยได้พากย์อังกฤษอะไรเงี้ย อย่างเช่นเนี่ยอยากได้พากย์ไทยก็กดเลือกภาษาไทย นะ แล้วก็เข้าไปที่ path ของตัวเกม นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้กด Data กด Win นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า card xml ศูนย์นี่ครับ .unity ทรี ดี นะครับ ให้คลิกขวากดที่ Open with Hex Edit ที่เราเพิ่งติดตั้งลงเมื่อกี้นะก็จะมีโปรแกรมตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ส่วนคลิปตรงนี้ก็ปิดไปได้ แล้วก็สิ่งเราต้องการทำการแก้ไขก็คือหนึ่งคือให้กด Ctrl F นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า th th เนี่ยครับ ติดกัน แล้วกดไฟล์ next อันนี้ถ้ามันเจอ th th แต่เป็นว่าเป็น th ตัวใหญ่ด้านหลังเนี่ยเราไม่เอานะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเจอ th th แล้ว นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยให้เราปรับเปลี่ยนมันนะครับ ก็คือ เราจะไม่ใช้เทคไทย เราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าต้องจำได้ด้วยนะ เปลี่ยนเป็นอะไร สมมติว่า เปลี่ยนเป็น ที เอช บี พี ก็แล้วกันย่อมาจากว่า เออจริงๆมันแก้เป็นอะไรก็ได้แหละ แต่เทคควรจะให้ครบสี่ตัวอักษร เสร็จแล้วก็แก้อีกอันหนึ่งก็คือไปแก้ที่สมมติเราใช้เทคอังกฤษมันก็เป็น อี เอ็น ยู เอส นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างอันนี้ไม่ใช่ เรากดต่อไป ให้มันไฟล์ next ไฟล์ next จนเจอ อี เอ็น ยู เอส โดด นะครับ นี่แล้วก็จะ แก้ไข path มันให้เป็น ที เอช ที เอช นะ เพื่อให้มันใช้ เทคภาษาอังกฤษแต่ลงใน client ไทยประมาณนั้น แล้วก็กด Ctrl S เพื่อ save นะครับ แค่นี้แหละ ปิดโปรแกรมไป แล้วเราก็สามารถเข้าไป test ได้เลย <coughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนเปล่า ถ้าเกิดว่าแก้ไขไฟล์แล้วมันมีปัญหาที่ว่าตัวเกมเนี่ยกระพริบอยู่หน้านี้นานๆหรือว่าคุณทำการแก้ไขผิดครับ
หาที่นั่งใกล้ๆเตาผิงเลย
เออทำให้ไฟล์ตัวนั้นเจ๊งได้นะครับ ก็เลยมีปัญหานิดนึงที่ว่าใครไม่ไม่ไม่แม่นไม่แน่ใจก็ ต้องลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นต้องอย่าเพิ่งทำเองไปโหลดไฟล์จากเราก็ได้เนี่ยครับ แล้วก็จะเห็นแล้วว่าเทคเป็นอังกฤษทั้งหมด นะครับ ตัวเทค เนี่ย ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ถ้าหากคนที่ไม่อยากให้ edit เองเนี่ย จริงๆภายในข่าวเนี่ยก็ เราจะมีตัวที่ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วนะครับ ตัวที่ให้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในท้ายข่าวประมาณหัวข้อที่แปดเนี่ย ตัวนี้นะครับก็คือเสียงพากย์ไทยเทคอังกฤษเนี่ยก็ให้ดาวน์โหลดไป เดี๋ยวทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด to your browser อาจจะไปไวนิดนึงนะ เพราะผมกลัวว่าคลิปมันจะยืดไปหน่อย นี่พอได้ไฟล์มาแล้วก็กด show in folder นะครับ มันก็โฟลเดอร์ประมาณนี้ แล้วกด copy ไปก็ได้ แล้วก็ไป paste ไฟล์ไว้ที่เดิมที่เราแก้ไขให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ทับไปเลยก็ได้ replace แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรทับนะครับ เรื่องเรื่องคือต้องการ backup ไว้ก่อน แต่ทีนี้พอดีอาจจะมีคนเผลอทำแบบผมไปเมื่อกี้นี้แล้วก็เลย เตรียมไฟล์ที่เป็น เอ็ก เอ็ม แอล เมื่อกี้แบบปกติไว้ให้แล้วนะครับ เผื่อว่าเอาไป backup กันได้ นะนี่เป็นไฟล์ปกติเลย มันควรจะมีติดไว้ล่ะครับเผื่อมีปัญหาอะไร หรือว่าเราไม่ต้องการแก้อยากทำให้มันเป็นแบบปกติแบบเดิมแบบเดิมๆที่ตัวเกมมันทำมาให้เรียบร้อยแล้วประมาณนั้น นะครับ ก็รอ เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิมก่อนละกัน ก็เลยโหลดไฟล์ตัวปกติมา ไว้ นะแล้วก็ไฟล์ตรงนี้เนี่ย ผมขอแก้เทคเป็นก่อน เป็นว่า client ไทย แต่ว่าเทคอังกฤษ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เผื่อคราวหน้าอยากใช้อีกแล้วก็สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นชื่อแบบปกติได้เลย ก็จะใช้ได้ทันที ครับ อันนี้ผมได้แก้ไขมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มาเตรียมอัดคลิปให้ดูกันได้เร็วๆกันหน่อย อ่าแล้วเดี๋ยวก็ผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งสมมุติว่าถ้าเราอยากได้เสียงพากย์อื่นๆเนี่ย แต่ว่าเป็น text การ์ดไทยเนี่ยทำได้ไหม ก็คือทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็น based on เสียงพากย์ญี่ปุ่นก็แล้วกัน แต่ว่า text การ์ดเป็นภาษาไทยนะ อันนี้ก็ได้มาแล้วก็ อันนี้ผมปรับทุกอย่างให้กลับเป็นแบบเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าดาวน์โหลดตัวปกติมาไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตอีกวิธีหนึ่งให้ดูก็คืออยากได้เสียงพากย์ญี่ปุ่น ในเกม นะก็อันนี้อันนี้เป็นญี่ปุ่น ก็รอให้มันดาวน์โหลดไฟล์ภาษาญี่ปุ่นกับเทคญี่ปุ่นลงมา ก็รอไป แล้วก็ถ้าหากต้องการภาษาอื่นๆเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกตรง option ตรงนี้ ว่าเป็นอะไร นะครับ ก็ลองเลือกเอา นะส่วนว่าแก้ไขแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชื่อย่อของแต่ละภาษาเป็นอะไร ไฟล์ในไฟล์พวกนี้มันจะมีตัวบอกอย่างภาษาไทยเนี่ยจะเป็น เนี่ยครับจะเป็น ที เอช ที เอช นะครับอย่างที่ได้เห็นไป ส่วนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นมาในนี้ให้ดูเนี่ยครับมาละ อย่างญี่ปุ่นก็จะเป็น สี่ตัวอักษรนะครับ เจ เอ เจ พี ทุกประเทศน่าจะเป็นสี่ตัวอักษรหมดแหละ จะเป็นตรงนี้ประมาณนี้ นะก็สังเกตกันได้อย่างฝรั่งเศสสเปน แล้วก็มีอะไรอย่างหนึ่งที่เขาชอบทำกันนะเกาหลีเออเกาหลีเราไปดาวน์โหลดไฟล์มาของเกาหลีมันจะเป็น เค เอ เค อาร์ มั้งไม่แน่ใจ เออประมาณนั้นอ่ะทีนี้เนี่ย ก็คือตอนนี้ได้เสียงพากย์ญี่ปุ่นกับเทคญี่ปุ่นมาแล้วเราอยากเปลี่ยน text การ์ดให้เป็นภาษาไทยแล้วก็เหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมขอ backup ไฟล์ไว้ก่อน เอาเป็นอะไรดีนะ original โอเค แล้วก็เริ่มทำการแก้ไขเลย นะทีนี้เราอยากเอาเทคญี่ปุ่นออกก็ search ไป เจ เอ เจ พี ก็เปลี่ยน เจ เอ เจ พี เป็น เจ เอ ที เอช ก็ได้ แล้วก็ไปแก้ของ ที เอช ที เอช ก็คือเทคภาษาไทยเนี่ยให้เป็น เจ เอ เจ พี เพื่อใช้ใน client ญี่ปุ่น นะครับ เสร็จแล้ว ก็ปิดโปรแกรมไปเวลาเซฟเนี่ยให้กด Ctrl S ก็ได้ครับเป็นคีย์ลัดพอดีเมื่อกี้ผมชอบติดคีย์ลัดอาจจะไม่เข้าใจกัน อ่าเรามาดูในเกมกันนะครับว่าน่าจะเป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นกับเทคไทยแต่ว่าเทคไทยใน client อื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับเพราะว่าตัวฟอนต์มันค่อนข้างจะลงตัวกว่าใน client ไทยด้วยซ้ำไป นะเดี๋ยวให้ดูกันมันเป็นยังไง
新しい冒険の用意は？
คือผมค่อนข้างจะชอบมากเลยเทคไทยใน client ของอื่นนะอย่าง client อิง client อะไรก็ได้ นะ เนี่ยครับมันจะเทคมันจะมีเขาเรียกว่า outline อยู่หน่อยนึงอ่ะแล้วก็ตัวมันจะใหญ่กว่าใน client ไทยด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วก็ถ้าหากเห็นว่าถ้าหากเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นเนี่ยแล้วมันจะมีพวกเนี้ยภาษาพวกเนี้ยมันจะเป็นญี่ปุ่นอยู่เราสามารถเปลี่ยนเป็นไทยได้ นะก็เดี๋ยวทำให้ดูกันเวลาเปลี่ยนภาษาพวกนี้นี่ง่ายมากเลย เราแค่เข้าไปแก้ในนี้ครับใน string อันนี้เป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ backup ทิ้งไว้ก็ได้นี่เป็นไทยแล้วก็ backup ญี่ปุ่นเราไม่ต้องการแล้วเปลี่ยน A นี่ของไทย เปลี่ยนตัวนี้ดีกว่าอ่ะ ให้เป็น เจ เอ เจ พี เนี่ย แล้วก็เทคภายในเกมอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาไทยแล้ว อย่างพวกคำพูดอีโมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เสียงพากย์ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่นะแค่เปลี่ยนเทคเฉยๆพาหัวร้อนมากเลยพวกอีโมเนี่ยเวลาเล่นถ้าใครไม่อยากหัวร้อนก็แนะนำให้ปิดไปก็ได้ครับกด
みんな、ヤコさんを出迎えてやんな。
no เนี่ยเห็นไหมครับทุกอย่างจะเป็นภาษาไทยหมดแล้ว แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาใช้ client อื่นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะเพราะว่ามันจะติดกับตัว client ไปเลยไม่งั้นมันต้องเข้าไปแก้กันยาวผมไม่อยาก แก้ไฟล์ของ Blizzard เขาเยอะมากไป <laughs> เดี๋ยวจะกลายว่าพา ทำไฟล์พวกนู้นพวกนี้ยุ่งกับไฟล์มากเกินมันไม่ค่อยดี นะครับอันนี้ออกจากเกม แล้วก็ถามว่ามันจะโดนแบนหรืออะไรไหมการปรับแต่งไฟล์เนี่ยพอดีผมก็เลยได้ค่อนข้างจะกังวลเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยไปถามวิชามาแล้ว แล้วก็ตอบปรากฏว่า จี เอ็ม เขาตอบมาแล้วว่าการใช้พวก third party โปรแกรมหรือ add-on เสริม หรือว่าการปรับแต่งอะไรเล็กน้อยๆเนี่ย ตามประวัติศาสตร์ของเขาแล้วเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าไม่เคยมีใครถูกแบนนะครับ จากการกระทำเช่นนี้ นะส่วนผู้เล่นที่ถูกแบนส่วนใหญ่ก็คือการใช้ cheat โปรแกรมมากกว่าคือเป็นโปรแกรมการโกงเกมโดยตรงนะเท่ากับว่า add-on เสริมอย่างพวก Deck Tracker Innkeeper Arena ที่มี เสริมเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันก็ถือว่าเขาก็โอเคกับมันนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะถูกหรือผิดอะไร แต่ก็ไม่ได้แบน นะก็สามารถใช้กันได้นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะ มา รายงานเพิ่มให้ครับ ถ้ามีใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นะหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นอยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ย เผื่ออยากได้ภาษานี้นะแต่อยากให้ edit เองเนี่ยอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้ถ้าผมว่างเดี๋ยวจะเข้าไปทำให้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ